จริงๆเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาประมาณสัก สองถึงสาม ปี ผมเองนั้นอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแสนนาน แล้วก็เคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปเก็บภาพนั่นคือโครงการผันน้ำยวมนะฮะ คือผันน้ำยวม จากสาละวินแล้วก็มาลงที่ตรงเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตาก มูลค่าโครงการ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท แน่นอนครับคนในพื้นที่ออกมาทักท้วงกันเต็มไปหมด เพราะว่าจะไปกระทบต่อวิถีชีวิตพื้นถิ่นของเขา ติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กับคุณกีรติ ภู่ระหงษ์ครับ
โครงสร้างมันเป็นความรุนแรงชนิดหนึ่ง เรื่องมันถูกกำหนดมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะแล้วมากระทบพวกเรา
ไอ้การจัดการน้ำเนี่ยคุณจะคิดแบบเดิมๆแบบทำลายสิ่งแวดล้อมจนยับเยินมันหยุดได้แล้วไง
ลูกหมูโตเต็มวัยเป็นของเซ่นไหว้ในพิธีสืบชะตาแม่น้ำสาละวิน บริเวณจุดบรรจบแม่น้ำเมยและแม่น้ำสาละวิน บ้านศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้วยความหวังให้แม่น้ำปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย
เนี่ยเนี่ยว่านะมามาโอเจอ่าว่าได้ที่จาโนจาดโอเจอุแค่เลยแค่จอแค่เลยล่ะว่าได้เนี่ยเนี่ยแต่เลย
ก่อนปล่อยแพไม้ไผ่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์คัดค้านโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้แก่เขื่อนภูมิพลหรือเขื่อนผันน้ำยวมรวมถึงเขื่อนบนแม่น้ำสาละวิน อี ไอ เอ ร้านลาบเป็นอีกข้อเรียกร้องที่อยากให้ภาครัฐยุติเพราะเป็นรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่หารือในลานลาบเท่านั้นแต่กลับถูกนำมาอ้างอิงเป็นข้อมูลประกอบการสร้างเขื่อนที่กำลังจะเกิดขึ้นในลุ่มน้ำสาละวิน
หากโครงการผันน้ำยวมมูลค่าลงทุนกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านที่รัฐบาลผลักดันเกิดขึ้นจริงนะคะจะส่งผลให้พื้นที่ด้านหลังซึ่งเป็นจุดบรรจบแม่น้ำสองสีระหว่างแม่น้ำยวมและแม่น้ำเงากลายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีสถานีสูบน้ำและอุโมงค์ส่งน้ำความยาว หกสิบสอง กิโลเมตรที่ตัดผ่านทะลุภูเขาและผืนป่าไม่เพียงแค่ทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลในเขตป่ารอยต่อสามจังหวัดภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบเท่านั้นแต่ยังมีวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านกว่าร้อยชีวิตด้วย
ความหวงแหนแหล่งทำกินและทรัพยากรธรรมชาติซึ่งหล่อเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษทำให้ชาวบ้านแม่เงาซึ่งถูกไล่ที่จากการสร้างเขื่อนลุกขึ้นสู้ยืนยันไม่มีการชี้แจงข้อมูลการก่อสร้างพร้อมย้ำไม่เอาเขื่อนแม้รัฐจะให้เงินเยียวยา
ผมจะต้องต่อสู้ผมจะต้องอยู่นี่ทุกวันนี้ผมอยู่เนี่ยแม้แต่ผมมีไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีหนี้ไม่มีสินว่าเช้าตรู่ก็ไปทางงานตอนเย็นก็กลับมาอยู่ที่บ้านผมไม่เอาครับเงินเนี่ยเงินคุ้มค่ากับธรรมชาติที่เสียหายก็ไม่ไม่คุ้มค่าหรอก
การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคกลางที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญซึ่งเชื่อว่าจะไม่ทำให้สูญเสียงบประมาณก่อสร้างเขื่อนเพิ่ม
ข้อเท็จจริงที่ผมกระทบที่พวกผมบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันได้รู้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเขื่อนภูมิพลไม่มีน้ำ คุณต้องย้อนกลับไปคิดตัวเองแล้วอันเนี้ยบริหารไม่ได้ และคนภาคกลางไม่ใช่เดือดร้อนนะครับ ทุกวันนี้น้ำท่วม เอาคุณต้องไม่เอาน้ำตรงนั้นไปเก็บไว้นะครับถ้านอกจากคุณมาเอาน้ำที่นี่มันไม่คุ้มทุนที่คุณจะเข้าไปแล้วและมันสูญเสียทรัพยากรอย่างมหาศาลมันมันมาฆ่าคนโดยทางอ้อมไงมาฆ่าคนพื้นที่ที่นี่โดยทางอ้อมนะครับ
ความผันผวนของระดับน้ำและระบบนิเวศเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดตลอด ยี่สิบห้า ปี จากการสร้างเขื่อนแม่น้ำโขงจึงฝากความหวังกับลุ่มน้ำสาละวินให้ยังเป็นหนึ่งในแม่น้ำเพียงไม่กี่สายที่ยังไหลได้อย่างอิสระ
คือเราต้องเข้าใจว่าถ้ามันมีเขื่อนแล้วเนี่ยแม่น้ำขนาดใหญ่เนี่ยมันน้ำมันถูกเก็บกักเนี่ยมันจะมีผลถึงฤดูกาลของแม่น้ำยกตัวอย่างแม่น้ำโขงมันไม่มีฤดูกาลแล้วฤดูฝนเนี่ยน้ำมันต้องหลากเต็มที่มันก็ไม่หลากเต็มที่แล้วเพราะมันถูกกักมันก็จะน้ำไม่ไม่ยกระดับเต็มที่มันก็การพึ่งพาอาศัยแม่น้ำมันก็ลำบากขึ้น วิถีชีวิตของผู้คนก็ลำบากขึ้นเพราะนั้นถ้ามันเกิดเขื่อนขึ้นในสาละวินเนี่ยเหมือนกับแม่น้ำโขงผู้คนในสาละวินก็จะต้องทุกข์ยาก
สำหรับโครงการผันน้ำยวมเป็นเมกะโปรเจกต์ที่รัฐบาลพยายามผลักดันมานานเกือบ สามสิบ ปี หวังแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำให้พื้นที่การเกษตรลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยากว่า หนึ่งล้านหกแสนไร่ และเพิ่มพลังงานการผลิตไฟฟ้าให้เขื่อนภูมิพล เฉลี่ย สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านหน่วยต่อปี ปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมตามข้อเสนอแนะของกนช.ก่อนเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาความเห็นชอบต่อไป สุชาติอินตาล่อนถ่ายภาพ กีรติพระหงษ์เอาให้ชัดรายงาน
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้